วันนี้ช่องก็ว่างอ่ะวันนี้พาไปเที่ยวเขาหัวหมวกนะครับวันนี้กำลังเดินเข้าป่ากล้วย เฮ้ยมีกล้วยด้วย อ่ะ ถ้ามันเป็นเครือแล้วถ้าเกิดเราไม่โค่นมันทิ้งอ่ะมันก็จะโตไปเป็นต้นเฉยๆใช่ไหม
ตายอยู่ดี
เออมันแห้งตายเหรอ แม่งให้ผลผลิตครั้งเดียวจริง แต่หมวกเล็กมัน มันเหมือนไม่มีอะไรเลยนะมีแค่แบบ ก้อนหินแต่มันมันตั้งเทมันตั้งเอียงอ่ะ มันโหดกว่านั้นอีกอันนี้มันตั้งเอียง จัดไว้สำหรับซ้อมวิ่งเทรลใช่ไหม แล้วก็ซ้อมวิ่งเทรล ใน จี พี เอส บอกอะไรนะเดินขึ้นหกนาทีเหรอ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีโอ้โหโหดจัด นี่วิ่งหรือเหาะ <laughs> ไหนว่าทางแยกที่เขาบอกกันนะ
แยกกันไหม
อืม
ไม่มีอะไรมีแต่ที่คือท่องเที่ยว
ไม่แต่ทางมัน
วัด
ทางมันน่าเดินเดินดีนะเนี่ยทางมันเรียบๆสบายๆยังไงที่เขาบอกว่าทางแยกอะ ตอนตอนที่ดูรีวิวนะทางนี้แม่งกับทางนี้ทั้งเท่ากันเลย ความแบบความเนียนอะ แต่นี่เริ่มเริ่มอันนั้นละ
ไม่มีคนไป
ไม่มีคนไปไปทางนี้แทน นี่ป้ายวิ่งเทรล เลี้ยวซ้าย เราไม่ต้องวิ่งหรอกเดินยังจะไม่ไหวเลย <laughs> พี่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฝนน่าจะน่าสนใจกว่านี้นะ
ถ้าหน้าฝนรองเท้าแบบนี้น่าจะไม่ไหว
อืม นี่ใบชะพูไปทำทำแกงอ่อม เพียบเลยโหแม่งเยอะชิบหาย เยอะจัด
ติดเขาด้วย
โอ้ บางทีรองเท้าอย่างนี้ก็ไม่ work นะเจออย่างเงี้ย เจอตอตอหินแหลมๆอ่ะ ใส่ safety มันอาจจะ work นะ
นี่เออ
แต่มันไม่เกาะพื้นเฉย หมา ลูกลูกหมาเลย
อ๋อ
ทักแม่แม่งวิ่งมากวด เอาแล้วเริ่มลงแล้ว หน้าฝนนี่มีร้องอ่ะจริง หน้าฝนเอาใหม่ปะล่ะทำชุดไปซื้อชุดจากอันนี้มาดิเคทลอนมาเลยชุดเดินป่า
ผมว่าใส่ชุดชาวบ้านดีกว่าแล้วก็รองเท้าที่มันเกาะๆหน่อย
เท้าบูทอ่ะ เอารองเท้าดีๆรองเท้าเดินป่าดีๆ แถวนี้ไม่น่ามีทากนะพี่ว่า
อืม
มันไม่ลึกขนาดนั้นนะ โอ้แต่ดูทางเดินตรงนี้ดิ
เออ
เอาเรื่องอ่ะ
น่าจะลื่นนะตอนนั้นน่ะหน้าฝนน่ะ
<laughs>
ทาทีไปนู่นเลย
เขาไม่ทำเป็นเนี้ยเป็นบันไดไม้เหมือนป่าชายเลนนะโคตรเท่ เปลืองงบสัตว์อ่ะ
ทาทีกินเข้าไปนู่นเลย
เออลงป่าไผ่ไปเลย
มีต้นหวายด้วย
อืม โอ้ เนี่ยที่บอกว่าตอนหน้าฝนมันมีลำธาร ถ้าทำเป็นสะพานไม้เดินอะอย่างเท่ สะพานไม้ไผ่ บอกตาก็บอกรองบอยู่นี่ลุงนะ
แต่ผมว่าให้มันเป็นอย่างนี้ดีนะ
อืม
แบบเดินผ่านน้ำเนี่ย
อืม ในรีวิวตอนแรกยังมีน้ำให้เล่นอยู่เลย บ่อเนี่ย
ไม่แต่มันมีอากาศเย็นแสดงว่าน้ำอยู่ข้างล่างนะ
อืม เอาละครับเริ่มถึงทางชัน ความเหนื่อยล้าเริ่มเข้าครอบงำ ตรงนี้นะถอดกางเกงพาดตรงนั้นนะแล้วก็กลับมาเอา
เอากระเป๋าไว้ก่อน <laughs> น้ำขวดนึงเอาขวดเล็กๆพอ
อืม
สะพานแบบนี้ถ้าผ่านหน้าฝนน่าจะเห็น
อืม เอาละครับเราถึงทาง น่าจะชันที่สุดใน การเดินป่าที่มีร่มไม้ครั้งนี้ จับหน่อย ไม่ไหวแล้ว
แบบนี้ก็ได้พี่
อืม ลุย หอบแดกเลย เรากำลังเข้าสู่ซอกเขา โอ้ย
แบ็คเล็ก
วู้ ถึงแล้ว เขาหัวหมวก โอ้เฟี้ยวเฟี้ยว ลมเย็นด้วย ที่นี่คือเขาหัวหมวกนครนายกนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้
ๆได้
เฮ้ยเขาบอกว่ามีภาพเขียนมนุษย์โบราณอยู่ตรงไหน โอ้ยไม่กล้าเดินเลยว่ะกลัวความสูงเลย
นี่นี่
อืม
นี่
นี่ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์จะมีรูปรูปคนตรงนี้ คนอะไรนะคนเหมือนคนเล่นเจ็ตจีเลย
มีฝั่งนั้นด้วยเหรอ
มอไซค์ให้ให้มีมีรูปหนึ่ง แต่มองไม่ค่อยเห็น นี่นี่
อ๋อ
มองไม่ค่อยเห็นไหน มีฟอสซิลฟันกอซิลล่าหรือเปล่า
เป็นเหมือนควายมากกว่าคือเขา
อืม แม่งแม่งชันอยู่นะ
เป็นขา
เอาเรื่อง
ที่ต้องเดินวนฝั่งนี้
อืมไปนี้อันตรายนะ
อืม
Yeah.
มีชะอมด้วย
ไหน
อืม
เราผ่านมาแล้วเหรอ
ใช่แล้วขึ้นทางนี้
แต่ว่า
ทางทางทางนี้
ต้นไม้ยักษ์อยู่ทางที่เราขึ้นหรือเปล่า แต่มันอยู่เรียบเหมือนเรียบแม่น้ำนะ
ใช่
ลานมันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอลานกลางเต็นท์อะ แสดงว่าคนต้องเดินนี่เดินไปนู่น
นี่ไงเสียงคนเดินมาชั้นสอง
อย่างโหด <laughs> เพราะเราเดินชันนะวะมันเลยเหนื่อยมากว่าตรงนั้นมันไม่ชันเลยนะ
<laughs>
เนี่ยมันเดิน
มันมันมันเรียบๆมาอย่างนี้
ใช่ใช่
เราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเฮ้ยแต่มันเดินต้องเดินอ้อมไปนู่นเลยนะ
ใช่ เดินจากลานกลางเต็นท์ไงนะวัดลานกลางเต็นท์อยู่นั้นนะตรงลานนั้นนะใช่ใช่แล้วเดินอ้อมมา ของเราเดินอัดขึ้นมาไงมันเลยเหนื่อย
เราเดินมานี่
เนี่ยจากสวนเนี่ยเขียวๆเนี่ย
เราก็ขึ้นมานี่โดยตรงมือ
อืม
ชันชันทำไมดูนี้มันดูไม่ชัน
เนี่ย อ๋อภาพเขียนตรงนี้อ่ะ นี่ ภาพเขียนเป็นรูปอะไรวัวกระทิงอ่ะ วัวกระทิงคนล่าวัวกระทิง นี่คนล่าวัวกระทิง ไม่รู้ว่ามันตั้งอยู่